สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำการเลือกไพ่กันค่ะ ในหัวข้ออะไรนะคะ คือสาเหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ ไม่ก้าวหน้านะคะ หลายๆคนนะคบกันมาคุยกันมาสักพักแล้ว แต่ว่ามันไม่มีการพัฒนาเลยนะคะ เหมือนย่ำอยู่กับที่อ่ะ พยายามเท่าไหร่ก็ย่ำอยู่กับที่นะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ ลองเลือกไพ่กันว่าสาเหตุอะไรนะคะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ก้าวหน้าสักทีนะคะ ไพ่เรามีให้เลือกทั้งหมดสี่กองนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ กองที่สอง กองที่สาม แล้วก็กองที่สี่นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ให้คุณ ตั้งใจลองทำสมาธิสักครู่นะคะ เมื่อคุณลืมตาขึ้นมา แล้วคุณสะดุดตาที่กองไหนก็เลือกที่กองนั้นนะคะ เมื่อคุณเลือกไพ่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูคำทำนายกันเลยนะ ว่าใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เป็นอย่างไรค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งคุณได้ไพ่เดทนะคะ ไพ่เจ็ดถ้วยค่ะ ตามมาด้วยไพ่ หนึ่งเหรียญนะคะ สาเหตุที่ ความสัมพันธ์ไม่ไม่ก้าวหน้าเนี่ย เหมือนว่าใครที่เลือกกองนี้นะ อาจจะเคยผ่านการเลิกรามาก่อนนะ แล้วก็ ยังเหมือนกับมีบางอย่างติดค้างในใจนะคะ ก็เป็นไปได้ หรือความรู้สึกอะในการที่จะคบกับคนใหม่ยังไม่ได้เปิดใจเต็มที่นะคะ แล้วก็ บางคนนะคะ หลายๆคนก็คืออาจจะเป็นคุณก็ได้หรือเป็นฝั่งเขาก็ได้นะคะ มีทางเลือกเข้ามาให้เลือกค่อนข้างมากนะคะ เป็นคนที่โสดมานะคะ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะปิดกั้นตัวเอง แต่ว่ามีทางเลือกเข้ามานะคะ ทำให้เหมือนกับเลือกไม่ถูก หรือว่ายัง ยังแบบยังลังเลอยู่นะคะ ที่จะเลือกมันก็เลยยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์สักทีนะคะ การที่เลือกไม่ได้นะคะ อาจจะเป็น เพราะว่า คุณหรือเขานะคะ กำลังรอคอยใครสักคนน่ะ แต่ แต่คนที่คุณคบอยู่ทุกวันเนี้ยยังไม่ใช่นะคะ คุณรอคอยคนที่ดีกว่านี้ ใช่กว่านี้ แล้วก็เป็นคนที่โดนใจที่สุด มันก็เลยทำให้คุณยังไม่ได้ ไม่แบบ ไม่มีการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ ที่เป็นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็คือ เหมือนกับว่า ยังไม่ได้จริงจังกับความสัมพันธ์นี้นั่นเองนะคะ เพราะว่ายังรออยู่ ยังรอคนที่ใช่กว่านี้อยู่นะคะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อใครที่เลือกกองที่สองนะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร อะไรคือสาเหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์ไม่ก้าวหน้านะคะ คุณได้ไพ่ เก้าไม้เท้านะคะ สามถ้วยค่ะ แล้วก็ตามมาด้วย ไพ่ สิบดาบนะคะ สาเหตุที่ความสัมพันธ์ไม่ก้าวหน้านะ เพราะว่าเหมือน เหมือนการคบกันที่ผ่านมา มันไม่ค่อยจะเป็นเรื่องราวของคนสองคน มันมักจะมีคนที่สามที่สี่อะไรแบบเนี้ย หรือว่ามีการคุย ค่อนข้างหลายคนน่ะ จะบอกว่าคบซ้อนก็ ก็มี ก็อาจจะเป็นได้เหมือนกัน แต่ว่าเหมือนกับคุยหลายๆคนมากกว่านะ ซึ่งคุณก็รู้ๆอยู่อะแหละ ว่าเขาเหมือนคบหลายๆคนเนาะ แล้วก็พยายามที่จะทำดีเอาชนะใจกันมานะ แต่ว่า คนเราอะค่ะ เมื่ออีกฝ่ายหนึ่งแบบ ไปเรื่อยๆอะยังไม่ได้หยุดแบบยังไม่ได้จริงจังอะคนที่พยายามก็เริ่มจะเหนื่อยนะคะทำให้ไม่ได้แบบ พยายามอีกต่อไปหรือว่าหมดแรงที่จะพยายาม มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นะคะเริ่มหยุดชะงักเพราะอีกฝ่ายหนึ่งก็เริ่มแบบไม่ไหวแล้วเพราะว่าเจ็บมาเยอะนะคะเจ็บมาเยอะทำให้จิตใจอะท้อแท้นะคะเพราะว่า หลายๆครั้งที่สู้ก็ เหมือนกับสู้ไปท้อไปเนาะเพราะว่าอีกฝ่ายไม่ได้หยุดสักทีเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่เราสองคนน่ะมันก็เลยไม่ค่อยก้าวหน้านะคะ จบคำทำนายสำหรับใครที่เลือกกองที่สองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะใครที่เลือกกองที่สามนะคะว่าอะไรคือสาเหตุของ ความไม่ก้าวหน้านะคะของความสัมพันธ์นะคะ คุณได้ไพ่ The Hangman นะคะ หกไม้เท้าแล้วก็ตามมาด้วยเจ็ดไม้เท้านะคะ บางครั้งอะค่ะสิ่งสิ่งที่เป็นอยู่อะ คือไม่ได้มีสาเหตุมาจากคนอื่นเลยนะ มันมาจากความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันของคุณสองคนน่ะหรือว่าอาจจะมีนิสัยบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่ามันเข้ากันไม่ได้นะคะ ถึงแม้ที่ผ่านมาอาจจะแบบเคยฝ่าฟันอะไรร่วมกันมาค่อนข้างเยอะก็ตามอ่ะหรือว่าแบบได้ แบบเหมือนว่าได้พยายามพิสูจน์ตัวเองแล้วอะค่ะแต่ไอ้ความเข้ากันไม่ได้อะค่ะมันเลยทำให้สถานการณ์ความสัมพันธ์ไม่มั่นคงเพราะคือไม่แน่ใจว่า วันดีคืนดีอะ ฝ่ายเราหรือฝ่ายเขาอะจะมีอะไรข้อขัดแย้งอะไรกันขึ้นมาอีกเพราะว่า มันมีความคิดเห็นที่ไม่ไม่ตรงกันนะคะหลายๆอย่างอาจจะเป็นเรื่องราวของอนาคตการใช้ชีวิตหรืออะไรก็ได้อะที่คุณรู้สึกว่านิสัยมันเข้ากันไม่ค่อยได้นะคะคุณก็เลยยังไม่พัฒนาความสัมพันธ์ให้มากไปกว่านี้นะคะแล้วก็ เอ่อ ด้วยความที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะให้ความรู้สึกมั่นคงในความสัมพันธ์ไม่ได้ด้วยแหละนะ แบบว่าไม่ได้ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกมั่นใจเพียงพออ่ะ มันก็เลยทำให้ เอ่อ เหมือนกับ จะพัฒนาก็ยังยั้งไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าไม่มั่นใจว่าจะจะเป็นความสัมพันธ์ที่ แน่นอนได้ในอนาคตไหมนะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ ใครที่เลือกกองที่สี่นะ อะไรคือสาเหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ไม่ก้าวหน้านะคะ คุณได้ไพ่ The High Priestess ค่ะ สามดาบ แล้วก็ตามมาด้วยสองดาบนะคะ มีใครบางคนอ่ะคบ คบซ้อนเลยแหละ อันเนี้ยนะ แอบนะคะ แอบคบ แอบมี มีคนคุยลับๆ มีคนที่แบบแอบคบอยู่ลับๆอ่ะ มันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะปวดใจนะคะ เขารู้นะคะ มัน มันซ่อนไม่มิดน่ะนะคะ คนที่โดนกระทำอ่ะ ก็รู้สึกเสียใจเป็นธรรมดา แล้วก็อาจจะมีการพูดจาหรือว่ากระทำแบบบางสิ่งบางอย่างที่เป็นการเหมือนทำร้ายจิตใจกันด้วยแหละนะ มันเลยทำให้แบบ คน คนใดคนหนึ่งอ่ะ เอ่อ รู้สึกเจ็บปวดหัวใจ แล้วมันก็ไม่หาย แล้วไอ้การตัดสินใจไม่ได้นะคะ พอมีรักซ้อนแล้วตัดสินใจไม่ได้ ไม่เลือกนะคะ พอคุณไม่เลือกอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องปวดใจนะคะ ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยก็ต้องปวดใจ เพราะฉะนั้นเมื่อ เมื่อมันแบบเป็นแบบนี้ค่ะ ก็ไม่รู้จะพัฒนาไปแบบไหน เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็คือเหมือนแบบเจ็บมากแล้วนะคะ ก็เลยไม่อยากที่จะเอา เอาใจไปทุ่มเทกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ค่ะ จบคำทำนายแล้วนะคะ ตรงกันหรือเปล่านะคะ คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ